โดยวันนี้ข่าวสารมีมากมายครับมาติดตามภารกิจแรกของท่านนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับมีการหารือผู้จัดกิจกรรมระดับโลกตลอดจนเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้าค้าปลีกซึ่งมีสินค้าไทยวางขายจำนวนมากครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พบหารือกลุ่มผู้บริหาร Formula E ผู้จัดการแข่งขันรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยทาง Formula E สนใจจัดการแข่งขันรถแบบ อี วี ในประเทศไทยถือว่าตรงตามความต้องการของประเทศไทยโดยที่ทราบว่ายอดจองรถ อี วี ในไตรมาส สี่ ที่ผ่านมายอดจองรถ อี วี กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีอัตราใช้ที่เยอะมากดังนั้นการเจอกันถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้าโอกาสนี้ยังได้พูดคุยนัดหมายผู้บริหารเพื่อเยี่ยมชมสถานที่ที่มีศักยภาพในการจัดการแข่งขันได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้บริหารจะเดินทางมาเยี่ยมชมซึ่งถือว่าเป็นการสนับสนุน Green Sustainability อีกด้วยครับ
กำหนดการที่สองนะครับนายกรัฐมนตรีก็ได้พบกับผู้จัดงาน Art Basel นะครับพร้อมกับเชิญมาจัดงานนิทรรศการที่ประเทศไทย เพื่อเป็นการดึงดูดผู้ที่ชื่นชอบงานศิลปะระดับโลกหลายหมื่นคนครับให้มาซื้อขายงานศิลปะในเมืองไทย จากนั้นครับเดินทางไปที่ห้างแกลเลอรี่ครับซึ่งเจ้าของนะครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ ห้า โดยแจ้งว่าครับคนไทยเนี่ยมาใช้จ่ายที่ห้างคิดเป็นรายได้กว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ซึ่งไทยแล้วก็ฝรั่งเศสครับมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน และห้างเองครับก็มีแผนที่จะกั้นพื้นที่ไว้สำหรับ young designer ในขณะเดียวกันครับนายกรัฐมนตรีก็เชิญไปตั้ง pop-up ที่ประเทศไทย ส่วนที่สุดท้ายครับก็เป็นห้างค้าปลีกนะครับที่มีสินค้าไทยเนี่ยมาวางขายจำหน่ายจำนวนมากนะครับอย่างเช่นนำเข้าต้นหอมไทยกว่า หกหมื่น กิโลกรัม ซึ่งนายกรัฐมนตรีครับก็อยากให้นำสินค้าไทยเนี่ยมาขายให้มากขึ้น และหากครับสามารถเจรจาในเรื่องของ เอฟ ที เอ ได้สำเร็จครับก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับสินค้าไทยเป็นอย่างมาก และก็หวังว่าวันที่ สิบแปด เดือนนี้ครับการเจรจา เอฟ ที เอ ก็จะจบลง เพื่อให้สินค้าไทยนั้นได้มาโชว์ในประเทศ ก็ได้เป็นที่ชื่อว่านะครับในเรื่องของ Fashion Capital City of the World